โอเคครับ ก่อนที่จะเข้าไปในวิดีโอกันนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไปกดไลค์ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้นะขอสัก 3,000 ไลค์น่าจะดีมากๆเลยนะครับ มันจะช่วยให้วิดีโอของเรานะครับถูกส่งออกไปที่สาธารณะนะครับ แล้วก็จะมีคนเข้ามาดูวิดีโอของเรามากขึ้นนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำช่องนี้ต่อไปนะครับทำซีรีส์นี้ Mob Battle นี้ต่อกันไปนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะขอบคุณมากๆนะครับที่ออกไปกดไลค์ให้ตะกี้นะครับขอให้สนุกกับวิดีโอนะครับ let's go เอาละครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ GWPunch นายพานับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mobs Battle นะครับและในวันนี้นะฮะ Challenger ของเรานะครับหรือผู้ท้าชิงนะครับนั่นก็คือ Ithaqua นะครับหรือว่า Wendigo สุดโหดของเรานั่นเองนะครับจาก mod Fish Undead Rising Mod วันนี้นะฮะเขาจะต้องมาเจอกับ Praying Mantis นะครับจาก mod Erebus นะฮะ Bigfoot นะครับจาก mod SCP Foundation นะครับ Rhinoceros Beetle นะครับ อันนี้ก็จาก mod Erebus นะครับ Hippogriff นะครับอันนี้จาก mod Ice and Fire นะครับ Werewolf จาก mod Mo Creatures นะครับ แล้วก็ Humans Refuted นะครับ หรือว่า SCP 3199 จาก mod SCP Foundation อิทาควานะครับ เลือด 60 นะฮะตีแรงนะครับปะทะกันกับนี่เลย Praying Mantis นะครับ เลือด 25 นะครับ เดิมทีแล้วเขาจะโจมตีไปทั่วนะ แต่ว่ามา Praying Mantis นะครับ น่าจะพอสู้ได้อยู่แล้วมั้งนะครับ ถึงแม้จะเลือดต่ำกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยก็ตามนะ โอเค ผมให้นายเปิดก่อนแล้วกันนะ 3 2 1 let's go นะครับ โอเค เรามา test ความแข็งแกร่งของ Praying Mantis กันดีกว่านะครับ อิทาคุวาตอนนี้เลือดเหลือ 40 นะ แล้ว <laughs> Praying Mantis มองไปแล้วนะ โอเค ผมไม่คิดว่าจะอยู่ได้นานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวแรกนะผมมักจะให้เขาสู้กันสักประมาณ 2 ตัวนะครับ โอเคมา ใครไม่รู้นะครับวินดิโก้นะครับ เกิดจากคนนะครับที่จะต้องกินเพื่อนของตัวเองนะครับ หรือว่าคนที่กลายเป็นคนกินเนื้อนะครับ แล้วก็แบบไปติดอยู่กลางเขานะครับ ก็จะถูกวิญญาณของวินดิโก้เข้าสิงนะนี่เป็นความเชื่อของอเมริกาทางตอนเหนือนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค 1 2 3 let's go นะครับ โอเคPraying Mantis 2 ตัวนะครับ ลุมกระทืบวินดิโก้ตัวเดียวนะครับ ดูซิว่าวินดิโก้จะเก็บพอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้วินดิโก้เลือดเหลือ 28 นะครับ มา Praying Mantis ตัวนี้เลือดเหลือ0แล้วโอเค Praying Mantis อีกตัวเลือดเหลือ 9 นะครับ ส่วนอิตาคุเลือดเหลือ 4 และ อู้สุดยอดครับ ถือว่าค่อนข้างแบบเกือบจะเสมอกันนะแต่ก็ถือว่าเวนดิโก้สามารถทำได้ดีเลยนะครับ ก็ชนะมาด้วยเลือด 4 นะครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้นะครับ มาทีนี้เนี่ยเราจะมาเจอวินดิโก้นะครับปะทะกับบิ๊กฟุตนะครับบิ๊กฟุตเลือด 40 นะครับวินดิโก้เลือด 60 โอ้มันเอาเลยว่ะมันเอาเลยว่ะโอเคมันเอาเลยงั้นผมอัดเลยแล้วกันนะฮะโอเควินดิโก้โจมตีเข้า 12 นะครับแล้วก็ตอนนี้บิ๊กฟุตเลือดโอ้โหไม่ไหวฮะแต่ดูเหมือนว่าบิ๊กฟุตนะครับจะตีเข้าแรงกว่า Praying Mantis นะครับหรือว่าตะกแตนตำข้าวผมว่าบิ๊กฟุต2 3 ตัวนะครับแล้ววินดิโก้2ตัวน่าจะดีนี้น่าจะโอเคนะครับ1 2 3ไปเว้ยวินดิโก้2ตัวช่วยกันหน่อยนะครับปะทะกันกับบิ๊กฟุต3ตัวนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับโอเคให้มันช่วยด้วยให้มันช่วยด้วยเร็ว come on come on โอเคตัวนี้มองแล้วเลือดเหลือ4นะครับแล้วก็อุ้ยบิ๊กฟุตเก็บไปแล้ว1โอเคใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยเฮ้ยเลือด4กับเลือด16ตีกันไม่โดนสักทีนะฮะโอเคมันจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับโอเค เฮ้ย ใกล้กันมากเลยนะฮะผมว่าบิ๊กฟุต3ตัวนะครับ พอจะเกือบจะเสมอกันกับ เขาเรียกไออิทากัวนะครับ ชื่อมันเยอะเหลือเกิน แต่ว่าบิ๊กฟุตก็ยังแพ้อยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่า1ต่อ1ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ monster จาก mod เอรบัสตัวที่2นะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะแข็งแกร่งกว่า Praying Mantis นะครับหรือว่าตั๊กแตนตำข้าวมากนะครับ อันนี้คือแมงปีกแข็งนะครับ เป็นแมงปีกแข็งที่เป็นแมงแรดนะฮะบอกเลยว่าถ้าการโจมตีของเขาเนี่ยพุ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ hitbox ค่อนข้างต่ำนะครับ hitbox แค่1 hitbox นะครับ หรือว่า ชั้นเดียวนะครับ ก็คือไม่ได้สูง2บล็อกนะครับไอส่วนวินดิโก้นะวินดิโก้สูง3บล็อกนะครับ ก็ hitbox จะใหญ่หน่อย ก็จะมีการโจมตีที่โดนง่ายกว่า เลือดเท่ากันเลยนะครับ60 เท่ากันนะครับ ดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ มุมเขียวนะกับมุมแดงนะครับ1 2ฮึบซ้ำไปเว้ยโอเคโอเค พุ่งเข้ามาหากันละนะครับ ดูเหมือนว่า เจ้าไอ้ด้วงแรดนะ ผมเรียกด้วงแรดละกันนะฮะ ค่อนข้างที่จะโจมตีเร็วมากๆเลยนะโอ้โอเคโจมตีเร็วและแรงมากฮะ ตอนนี้วินดิโก้นี่ตีแทบไม่โดนเลยนะ เพราะว่าตัวเขาเตี้ยบล็อกเดียวด้วยนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะ โอ้โห คือแบบ คือแทงจนจนมุมเลยอะ เคโหดนี่หว่า โอเค โอเค ต้องจำไว้เลยนะฮะว่าเขาโหดนะครับผมมี monster หลายตัวมากที่แบบอยากเอามาเป็นแบบผู้ท้าชิงนะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยโหดมากๆวินดิโก้3ตัวนะครับ ต้องรุมแล้วแหละจังหวะนี้ผมจะให้3ตัวนะครับ รุมRhinoceros Beetle ทีเดียวเลยนะครับ1 2 3นะฮะโอเคด้วงแรดนะฮะปะทะกันกับวินดิโก้3ตัว ใครจะเป็นฝ่ายชนะเอ่ยนะฮะคือจริงๆแล้วด้วงแรดมันรับ damage อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มโจมตีแล้วเนี่ยมันจะพุ่งนะครับแล้วตัวมันค่อนข้างเล็กนะเพราะงั้นแล้วมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับในมุมของว่าโอ้โห ผมก็มันจะบอกมันได้เปรียบในมุมของว่าแบบตัวมันเล็กกว่ามันเลยโดนตียากนะแต่ดูเหมือนว่า 3 ตัวอาจจะเยอะไปนะ ผมคิดว่าเลขที่พอดีน่าจะอยู่ที่ 2 ตัวนะ ทีนี้มาถึง monster ที่บินได้ของเรากันบ้างนะครับฮิปโปกริฟนะครับฮิปโปกริฟนะฮะเป็นครึ่งอินทรีครึ่งม้านะครับจาก mod Ice and Fire นะครับผมเอามาใช้บ่อยมากนะเพราะว่าเฮียแกเก่งนะครับแล้วก็ค่อนข้าง เท่มากๆเลยนะเป็นหนึ่งใน monster ที่ผมชอบมากๆนะผมคงต้องให้ตัวเลือดน้อยเปิดก่อนนะครับฮิปโปกริฟถ้าฮิปโปกริฟบินเนี่ยน่าจะได้เปรียบนะครับ1 2 3ไปเว้ยฮิปโปกริฟน่าจะพอสู้ไหวอยู่นะครับโอเคฮิปโปเมื่อกี้โดนมีการใช้ท่ากระโดดครั้งแรกเลยฮะนี่โอเค เมื่อกี้ฮิปโปกริฟถีบไอ ถีบอิทากัวไปไกลๆนะโอเคดูเหมือนว่าฮิปโปกริฟนะครับจะได้เปรียบในด้านของว่าฮิปโปกริฟเนี่ยสามารถที่จะถีบคู่ต่อสู้ได้นะครับโอเคแล้วคู่ต่อสู้ก็จะถอยไปไกลๆนะครับแต่ดูเหมือนว่าเฮ้ยต้องถีบอีกสักทีไม่งั้นไม่ไหวนะโอ้โหแต่สวยงามมากเลยนะถือว่าค่อนข้างที่จะสูสีนะครับเมื่อกี้นะฮะดูเหมือนว่าวินดิโก้เนี่ยจะต้องถอยห่างไปไกลเหมือนกันนะครับเพราะว่าโดนฮิปโปกริฟดีดอยากเห็นแบบ2ต่อ2อยู่เหมือนกันนะโอเคฮิปโปกริฟน่าจะต้องรุมก่อนผมจะให้ฮิปโปกริฟรุมก่อนนะครับทีละตัวนะครับโอเคแม่มันสู้กันยากอ๋อมาแล้วฮะโอเควินดิโก้เปิดมากระโดดโจมตีเลยครับนั่นเป็นท่า signature ของเขานะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเขาสามารถที่จะกระโดดโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะครับไม่แน่นะตัวเดียวอาจจะ take down 2ตัวได้เลยก็ได้นะครับโอเคตอนนี้วินดิโก้ ตัวนี้เลือดเหลือ 5 นะครับ และเรียบร้อยนะครับฮิปโปกริฟเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ โอเคมา 1 ต่อ 1 นะครับ ผมคิดว่าน่าจะผลลัพธ์น่าจะออกมาคล้ายๆเดิมนะครับ แต่คงต้องลองดูก่อนเมื่อกี้วินดิโก้กระโดดมานะครับ แต่กระโดดไม่ถึงนะครับ แล้วดูเหมือนว่าฮิปโปกริฟตัวนี้นะครับจะไม่สันทัดเรื่องการเตะออกไปนะครับ ก็เลยทำให้ อิทาคุวาเนี่ยสามารถที่จะประชิดตัวได้นะครับ แล้วก็คว้าชัยชนะเป็นของเขาไป monster ตัวไปของเรานะครับคือ werewolf จาก mod Mo Creatures นะครับผมไม่มั่นใจว่า werewolf ตัวเดียวจะเอาชนะได้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็คงต้องลองดูกันไปก่อน โอเค หน้าตามันคล้ายกันมากเลยนะ เวลามันยืนเนี่ยแบบทรงคล้ายๆกันนะครับ เสียงนี่แบบ ไม่เอาอ่ะ กูไม่เอาทั้งคู่เลยได้ไหมนะฮะโอเคมา werewolf เปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับ1 2 3โอเค แต่ว่าวินดิโก้นี่บวกตามเลยนะครับพอมันยืนแล้วแบบไซส์เกือบเท่ากันเลยนะโห ดูเหมือนว่าอิทาควานี่คือแบบวินดิโก้นี่คือโอ้ชนะแบบขาดลอยมากเลยนะแล้วก็ดูเหมือนว่ารอบนี้นะครับผมจะได้หมาดำนะฮะ3ตัว4ตัวเลยโหเป็นแบบหมาป่าสีดำ4ตัวนะครับแล้วก็หมาไฟ1ตัวนะครับดูเหมือนอันนี้จะเป็นจ่าฝูงเลยนะครับโอเคโอเคก็คงต้องรอดูกันนะครับว่าหมานะฮะเป็นหมาป่านะเป็นมนุษย์หมาป่า5ตัวนะครับจะชนะวินดิโก้ตัวเดียวได้หรือเปล่า1 2วินดิโก้ไหวแน่นะ3 3ไปครับโอเคมาแล้วฮะโอ้ดูเหมือนว่า หมาป่าที่เป็นไฟนะฮะจะเป็นร่างพิเศษนะครับจะสามารถที่จะช่วยวินดิโก้แบบทำให้วินดิโก้ติดไฟได้นะครับแล้วทำไมตัวอื่นไม่ช่วยโจมตีเลยล่ะนะฮะช่วยเพื่อนหน่อยสิช่วยเพื่อนหน่อยนะตัวนี้แบบลังเลลังเลไม่กล้าเข้านะครับโอเคทุกตัวลุมทุกตัวลุมเชื่อว่าไหวเชื่อว่าไหว come on come on นะทุกตัวลุมช่วยกันลุมหน่อยช่วยกันลุมหน่อยไอตัวนี้นี่คือยืนอย่างไกลนะโอเคโอเคไม่ไหวจริงๆฮะโอ้โหแต่ว่าเลือด ก็พอดีอยู่นะเลือดเหลือ24นะครับโอเคผมว่า4-5 ตัวนี้ไม่น่าไหวฮะผมอาจจะต้องเอาเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็ผมจะทำให้ arena แคบกว่านี้นะครับแต่ว่าเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่า5ตัวเนี่ยวินดิโก้ค่อนข้างเกือบจะสบายๆนะครับเพราะว่าเลือดแบบเหลือเยอะกว่าครึ่งอีกผมคงปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าข้างล่างนะเนี่ยคือดูน่ากลัวมากๆนะมีหมาป่าทั้งหมด8ตัวนะครับ8ตัวนี้มันต้องได้แล้วมีจ่าฝูงอยู่2ตัวนะเป็นหมาไฟนะฮะ2ตัวเลยนะพวกนี้จะหายากกว่านะครับแล้วก็จากที่ผมเพิ่งรู้เลยเมื่อกี้นะครับว่ามันทำให้ศัตรูเนี่ยติดไฟได้ด้วยนะครับน่าจะไหว1 2 3ไปเว้ยหมาป่าทุกตัวลุมกระทืบมันลุมกระทืบมันโอเคฮะโอเคฮะมาตัวนี้ลืมตัวนี้ลืม โอเคเดี๋ยวผมค่อยกดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเสียวไปกดโดนเพื่อนนะฮะโอเคคือมันหมาป่ามันจะลืมแบบความสนใจเร็วมากนะครับคงต้องรีบแบบกดเรื่อยๆนะให้มันแบบโดนโจมตีเรื่อยๆนะครับสำหรับวินดิโก้นะครับโอเคทุกตัวทุกตัวช่วยกันหน่อยช่วยกันโจมตีวินดิโก้หน่อยเร็วโอเคตอนนี้วินดิโก้นะครับเลือดเหลือ20กว่าแล้วนะครับแต่ว่าหมาป่ายังคงกระทืบหน้าไปเรื่อยๆนะฮะโอ้ผมว่าไม่ไหวว่ะวินดิโก้นี่คือแบบถ้าโดนหมาไฟสัก2ตัวนี่คือติดไฟหนักเหมือนกันฮะ เนี่ยผมว่าติดไฟตายว่ะเรียบร้อยฮะโอ้โหแต่ถือว่า ใช้หมาป่าเยอะมากเลยนะกว่าที่จะเป็น battle ที่แฟร์โอ้โหวินดิโก้นี่คือแบบสุดจริงๆฮะไม่ไหวไม่ไหวแบบสู้ยากมากๆโอเคครับมาสู่ battle สุดท้ายของเรากันนะครับนั่นก็คือวินดิโก้นะครับปะทะกันกับ SCP 3199 Human Refuted นะครับเลือด 80 นะฮะแต่เป็นหนึ่งใน monster ใน SCP ที่ตีแรงโคตรๆนะฮะแล้วก็น่าเกลียดโคตรๆด้วยนะฮะฟังเสียงมัน มันไม่ค่อยทำเสียงหรอกแต่เดี๋ยวมันทำเสียงให้ดูมันก็น่าเกลียดเองแหละนะผมเรียกมันว่า เนี่ยผมเรียกมันว่า monster ไก่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักมันดีนะฮะมันเป็นแบบหน้าตามันคือมันทำตัวคล้ายๆไก่อะมันคลอดไข่ออกมาอะไรเงี้ยต้องไปหาอ่านนะครับสำหรับ SCP 3199นะเป็น SCP ที่น่าเกลียดพอสมควรเหมือนกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมไป spawn ใกล้ๆกับวินดิโก้เนี่ยวินดิโก้แบบกูไม่เอาได้ไหมกูไม่เอาได้ไหมพยายามจะออกนะไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนนายสู้มาขนาดนี้แล้วนายค่อนข้างเทพด้วยนะฮะผมว่านายจะน่าจะสู้ไหวอยู่นะครับสำหรับbattle นี้นะฮะโอเคมา Human Refuted นะครับปะทะกันกับวินดิโก้นะครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจัด 2 ตัวให้พวกไม่ต้องห่วง 1 2 3นายเปิดก่อนเลยโอ้โหพุ่งแบบไม่กลัววินดิโก้เลยนะครับโอเคตีพอๆกันนะฮะแต่ว่า เรียบร้อยนะครับแต่ประเด็นก็คือ SCP ตัวนี้มันตีเร็วกว่ามากนะฮะโอเคโอเค ได้นะครับเลือดมากกว่าครึ่งอีกแสดงว่านะคงรู้แล้วนะว่าคืออะไรนะผมคงจะต้องเอาวินดิโก้2ตัวนะครับปะทะกันกับHuman Refuted ตัวเดียวนะครับ1 2สับไปเว้ยโอเคมาวินดิโก้2ตัวช่วยกันตบหน่อยพวกช่วยกันตบหน่อยนะครับถ้าวินดิโก้ตบ2มือเนี่ยมันจะทำ damage 12นะครับก็คือมากกว่า damage ปกตินะครับก็คงต้องรอดูกันนะว่า เรียบร้อยนะฮะโอเคได้นะครับเห็นไหมมันจะไข่ทิ้งเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่ามันตายนะฮะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวินดิโก้นะผมว่าวินดิโก้ก็โอเคนะ ถือว่าทำได้ดีนะครับใน battle นี้นะครับแต่ว่ายังไงนะครับวินดิโก้วันนี้นะแพ้ไป 2 ตัวนะครับก็คือแพ้Rhinoceros Beetle นะครับแล้วก็SCP 3199นะครับแต่ผมว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับmonster ที่แบบเพิ่งมาใหม่นะครับแล้วก็เป็น Challenger ตัวใหม่ของแบบของ Arena นี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับบางคนถามนะว่าพี่พั้นช์จะกลับไปใช้ Arena เดิมหรือเปล่านะครับก็คิดอยู่ผมว่า Arena เดิมมันสวยกว่านะครับแต่ว่ามันไม่เหมาะกับเวอร์ชันใหม่ๆแล้วนะครับเพราะว่า Arena เดิมมันจัดไว้ที่Minecraft เวอร์ชัน1.7.0 นะครับซึ่งใช้สูงกว่านั้นไม่ได้แล้วนะครับก็เลยว่าจะหา Arena ใหม่นะครับใครเป็นน้องๆคนไหนเป็น Builder หรือว่าต้องการที่จะสร้าง Arena ให้ผมเป็นพิเศษนะครับสามารถทักเข้ามาในแฟนเพจได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์ลงไปในYouTube นะว่าพี่ผมสร้างอันนี้ไปให้แล้วนะครับก็ทักมาในแฟนเพจได้นะครับแล้วก็ส่งไฟล์มาเลยนะครับก็เป็น map ใน Minecraft อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถทำกันได้เลยนะครับอย่า ส่ง map อะไรแปลกๆมาก็พอนะโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะวันนี้ก็จะเป็นbattle ของ Wendigo นะครับก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับต่อไปนะครับจะเป็น battle ของตัวอะไรก็รอดูกันได้นะครับตอนนี้นะฮะมันมี monster จาก mod ใหม่ๆเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้ monster จาก mod รู้สึกว่าจะเป็นModern Warfare นะครับที่ผมเห็นอัปเดตมาที่เวอร์ชัน1.12.2 แล้วนะครับซึ่งก็จะมี monster เจ๋งๆเยอะเลยนะครับก็รอดูกันได้นะครับผมมี plan เอาไว้แล้วนะครับหรือว่าไม่งั้นก็ monster จาก mod Ice and Fire นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันเกมหน้า and peace out.